ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเนาะ มันก็มายามตุ่มปลาขาวอีกครับ เมื่อวานนี้หวังไว้ว่ามื้อนี้สิเข้าหลายครับพี่น้อง แต่ว่าฝนตกกลางคืนนะครับ ตกลิ้นอยู่เบิดคืน แล้วก็ช่วงผมออกมาเอาปลาไปลงตลาด ประมาณตี 2กว่านี่ครับตี 2ตี 3ผมยังตกลิ้นอยู่ครับเดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนมาครับ บ่ายมาฮอดมองใส่ตุ่มใส่หยังแล้วครับน้ำไหลครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่เบิ่งครับ น้ำไหลแห้งเติบอยู่ครับพี่น้อง มองตุ่ม สังเกตใบใหม่ครับพี่น้อง น้ำไหลครับ แต่ก็บ่ถึงกับว่าไหลแห้งครับบ่พอสิพัดตุ่มไปได้แต่ว่าก็คันไหลแนวนี้ ปกติแล้วปลาสิบ่เข้าตุ่มครับ คันเขาคือเขาแต่ช่วงค่ำว่านนี่ครับตอนที่ผมใส่ไปใหม่ๆเนี่ย ปลาสิเขาช่วงนั้นครับแต่ว่ายามมื้อเช้ามานี่คือกลางคืนนี่บ่เข้าครับ เป็นปลาลองปลาลอย ขึ้นเมื่อเหนือน้ำครับ ปลาสิบ่สนใจกินเหยื่อครับ ตามปกติแล้วครับเป็นจังซั่น คันเขาคือเขาแต่ค่ำว่านนี่ครับพี่น้อง ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับ ก็สิได้ย้ายตุ่มหลายอยู่ครับเพราะว่าหม่อง ไม้ที่ใส่น้ำที่แห้งแน่นี่ ปลาภูเขาอยู่แล้วครับต้องย้ายแล้วก็กัน น้ำพัดมาบ่เทื่อห้านี่ช่วงนี้ก็พอดีพายุเขาครับพี่น้อง ครับมาลุ้นกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หรือจังไดผมว่านี่ บ่เป็นแล้วครับแนวนี้ ปิ้งเศร้านี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ลูกแรกครับ ไหนโตสองโตยังใช่นะ โอ้เขาอยู่ครับเขาอยู่เขาอยู่ สงสัยว่าเขาจะคำว่านี่ครับ เขาครับได้หลายกว่าว่านนี่ซ้ำครับลูกนี่ มือว่านนี่ได้อยู่ประมาณ 6-7 ตัวครับพี่น้อง โอ้ คิดว่ามันสิ บ่หมานแล้วครับ ขนาดลูกบ่ค่อยเขาก็ยังได้ซ้ำนี่ครับ เกินคาดครับเกินคาดผมบอกว่ายังบ่แม่นเลยครับ คิดไว้บ่แม่นบ่เป็นไปตามความคิดเลยครับ ลูกเคยได้สิได้บ่ ครับพี่น้องบันเทิงนะบัดนี้ เกือบเต็มตุ่มครับพี่น้อง อู้ เกินคาดครับเกินคาด คิดไว้บ่แม่นจักอย่างเลย อู้ มันเขาจนหน้าพังหมดเลย โอ้ ไปไทยด่วนๆเลยครับพี่น้อง โอ้โอ้ เขาจะไม่เขาโพดเขาโพดใช่ปะเนี่ย หมดเบิดแล้วบ่ โอ้ พี่น้องเลย ไข่ยุกงาบ่พังพี่น้อง ขันง่าไหม้เรียบร้อยเลยพี่น้อง อันนี้เป็นง่ากงพัดลมครับ ผมเห็นมาใส่ใหม่ครับ ง่ากงพัดลมเด้อพี่น้องเด้อ สิแข็งแกร่งแบบว่าทนสนิม พอเขามีพลาสติกหุ้มครับ นี่นะครับผมใส่เงี้ยก้อนใหญ่ๆหมู่บ้านนี่ครับ มันเอาให้อีกครับก้อนใหญ่ เห็นง่ายลูกนี่ น้ำไหลแห้งครับย่านน้ำไม่ตุ่มนี้ เอาวะ 3-4 ตัวพี่น้องบ่เขาเมื่อวานก็บ่เขามันก็บ่ ถือว่าบ่เขาแม่นครับ ทำเหมือนถือว่าใส่ได้ครับ 3-4 ตัว เพียงแต่ว่าหมู่เขาได้หลายเลยคนบ่ได้หลายนี่ครับ4 ตัวพี่น้อง ไปไทยกันครับ ง่ายครับลูก 4-5 ตัวน้อยๆครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ ปลาคุรามครับปลาคุรามน้อย แสดงว่าปลาว่างเนี่ยไปเขาอยู่พุ่นเบิด ปลาไปเป็นหมู่ครับพี่น้องฝนตกฝนลงปลาไปเป็นหมู่ ไปพ่อเนื้อพ่อหยังก็เวียนกันอยู่หันครับ เวียนเขากิน นี่ก็ยังอยู่ เขางูเขา มันก็สี่ตัวครับ มันก็สี่ตัว เขาว่า เขาหลายกว่าเขาอยู่พี่น้อง พอดีพองามเลยซ้ำนี่ มักซ้ำนี่ละ สถิติเพิ่มขึ้นอยู่ครับ ว่า3-4 ตัว มันก็10 กว่าอยู่ครับ สกอร์อยู่คงที่หรือเพิ่มขึ้นตัวหนึ่งสองตัวถือว่าสำเร็จเลยพี่น้องม่วน สกอร์ลดลงถือว่าบ่มีเลยโอ้ยแนวนั้นเมื่อยนะครับ ครับ ที่บ่เข้าว่านี่ครับมื้อนี้มาลุ้นกันครับ นี่แน่นะครับ แต่ก็ต้องกดดันสิ่งยังมีดินมาถมอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ใส่เพราะว่านี่ครับเมื่อวานบ่ได้ 4-5 ตัวครับ ปลาผู้ว่ามไปไทย แดดออกแล้วบาน มันหันเมื่อฝนสิตกบาดนี้ แดดออก แนวไหนเนาะ โอ้ดินมันข้างอยู่พี่น้องดิน ข้างมันผมปลาบ่อยากเข้าครับพี่น้อง ออกให้เบิด ออกฟังมาเรื่อยครับ ผมก็ฟัง ออก บันเทิงอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเมื่อวานก็ได้หลายอยู่ครับ ผมใส่เหยื่อก้อนใหญ่ไปคือกันครับ มองนี่มองเขาเจ้ามาหาเห็ดเขาเจ้าถามผมเมื่อวานนี่ครับนี่เหยื่อก้อนใหญ่ๆนี่เหลือเท่านี้ครับ ประมาณเกือบ2 โลครับพี่น้อง ผมขอดูตัวโตใส่อีกครับ บดหาทราย เขาอยู่ครับแต่ว่าบ่ทอว่านนี่ครับ เหงื่อก็ยังหลายครับพี่น้อง เหงื่อยังก่อนบักใหญ่เลย มันจะปลาคุลามครับกับปลาสอย ตัวนี้มุ้ยปลาอีไทยครับ ปลาอีไทยต้องเข้าลูกนั่นครับ ปลาอีไทยอยู่ครับปลาอีไทย2-3 ตัวครับ น้ำไหลแห้ง ง่ายไหมพี่น้อง ครับเขาอยู่ครับ ที่หาโต พี่น้อง จะเขาบ่เขา เอาอยู่หันบ่หลายครับพี่น้อง น้ำไหลแห้ง ไหลพี่น้อง ของปลาสอยหน่อยสองตัวพี่น้องเอ้ย ไม้หนึ่งเป็นประมาณ2 มือแล้ว ครับบ่เขาต้องง่ายครับ หาบอลไหมครับ สองสามตัวหน่อยๆครับพี่น้อง ครับ ครับ แน่อยู่ครับพี่น้อง หกเจ็ดโตครับ